ครับสวัสดีนะครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ทุกคนนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับเราก็มาเรียนกันนะครับในเรื่องใหม่นะครับจากที่ครูก็ได้เกริ่นเอาไว้ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าหลังจากที่เราได้จบประวัติศาสตร์ของกรุงธนบุรีนะครับเราก็จะมาเชื่อมโยงนะครับไปในเรื่องของประวัติศาสตร์กรุงรัตนโกสินทร์กันต่อเลยนะครับเพราะฉะนั้นในชั่วโมงนี้เนี่ยก็ถือว่า สิ่งที่เรากำลังจะเรียนกันในคาบนี้นะครับก็คือจะเป็นเรื่องของการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์นะครับซึ่งเป็นเรื่องแรกนะครับที่เราจะต้องมาเรียนกันนะครับสำหรับประวัติศาสตร์ของกรุงรัตนโกสินทร์ แต่คราวนี้เนี่ยนะครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงรายละเอียดของการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์หรือว่าการตั้งกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับครูก็จะขอพูดเท้าความนะครับเพื่อ ให้นักเรียนเนี่ยเชื่อมโยงเหตุการณ์ปะติดปะต่อเหตุการณ์แล้วก็จะได้เข้าใจในเรื่องของประวัติศาสตร์กรุงรัตนโกสินทร์ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับเราก็จะต้องพูดย้อนไปในตั้งแต่ในสมัยกรุงธนบุรีก็คือมันจะมีบุคคลสำคัญบุคคลหนึ่งเนี่ยนะฮะก็คือสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกถ้าหากว่านักเรียนจำชื่อของบุคคลนี้ได้เนี่ยนะครับซึ่งครูเองก็เคยพูดเกริ่นเอาไว้บ้างแล้วนะครับตอนที่ได้เอ่ยชื่อพระนามของท่านเนี่ยก็คือว่า สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเนี่ย ภายหลังเนี่ยนะครับท่านได้มีการปราบดาภิเษก นะครับขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1นั่นเองนะครับแต่ในสมัยของกรุงธนบุรีเนี่ย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเมื่อครั้งยังดำรงพยศนะครับเป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเนี่ย ภายหลังที่ ได้ทรงเลิกทัพกลับจากกรุงกัมพูชานะครับเนื่องจากว่าณตอนนั้นเนี่ยกรุงธนบุรีนะครับเกิดจลาจล ถ้าหากว่านักเรียนยังจำได้นะที่ครูได้พูดถึงที่สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเนี่ยนะครับได้ยกทัพไปปราบเขมรนะครับแต่เมื่อทราบข่าวว่ากรุงธนบุรีเนี่ยเกิดจลาจลนะครับสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเนี่ยก็ได้เลิกทัพนะครับแล้วก็รีบเดินทางกลับกรุงธนบุรีเพื่อที่จะมาระงับเหตุจลาจลที่เกิดขึ้น คราวนี้ นะครับเมื่อสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเนี่ยได้เดินทางกลับมาถึงกรุงธนบุรี นะครับเหล่าบรรดาขุนนางน้อยใหญ่ทั้งหลายเนี่ยก็พากันอ่อนน้อมยอมสวามิภักดิ์นะครับแล้วก็เรียกร้องให้สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเนี่ยเข้ามาแก้ไขวิกฤตการณ์หรือการจราจลที่เกิดขึ้นในขณะนั้นเนี่ยนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเหล่าบรรดาขุนนางทั้งหลายเนี่ยก็ได้พร้อมพากันอัญเชิญนะครับให้สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเนี่ยขึ้นครองราชสมบัตินะครับเป็นพระเจ้าแผ่นดินสืบต่อไป คราวนี้เนี่ยนะครับ สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเนี่ยภายหลังได้ขึ้นครองราชย์นะครับเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ย ก็ถือว่าพระองค์เนี่ยนะครับเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีนะครับเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีเป็นรัชกาลที่1ของราชวงศ์จักรีซึ่งพระองค์เนี่ยนะครับได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยก็คือเมื่อวันที่6เมษายนปีพุทธศักราช 2325 นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรา จำได้เนี่ยนะฮะก็คือว่าในทุกๆวันที่6เมษายนของทุกปีเนี่ยวันนี้ทางราชการเนี่ยได้มีการกำหนดให้วันนี้เป็นวันจักรีนั่นเองนะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของการตั้งกรุงรัตนโกสินทร์หรือการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เราจะต้องมาเรียนรู้ลำดับเหตุการณ์นะครับอะไรกันบ้าง คราวนี้เรื่องแรกนะครับครูจะมาอธิบายในเรื่องของการย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีมาตั้งที่กรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ก่อนอื่นนะครับครูต้องทำความเข้าใจให้กับนักเรียนฟังว่า กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับไม่ได้เป็นพื้นที่เดียวกับ ในสมัยกรุงธนบุรี นะครับเนื่องจากว่า สมเด็จขอโทษนะฮะเนื่องจากว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ยทรงเห็นว่า ก่อนที่พระองค์เนี่ยนะครับจะประกอบพิธีปราบดาภิเษกเป็นกษัตริย์เนี่ย พระองค์ทรงเห็นว่าควรที่จะย้ายราชธานีเนี่ย ไปอยู่ทางฟากตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาเสียก่อน เพราะฉะนั้นจากสไลด์นี้เนี่ยนะครับพื้นที่บริเวณสีเขียวสีเหลืองที่นักเรียนเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยนะฮะ คือเป็นพื้นที่ทางฟากตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับโดยมีพื้นที่สีฟ้าตรงนี้เนี่ยนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยา เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าพื้นที่ฝั่งนี้เนี่ยนะฮะ ในอดีตก็คือเป็นกรุงธนบุรีที่เรากำลังเรียนไปนะฮะก็คือเป็นกรุงธนบุรีที่เรากำลังเรียนไปนั่นเอง คราวนี้เนี่ยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ยพระองค์ทรงมองว่า ควรที่จะย้ายราชธานี มาอยู่ที่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คราวนี้เนี่ยเหตุผลที่ รัชกาลที่1ครูขอเรียกสั้นๆเนี่ยนะฮะเหตุผลที่รัชกาลที่1เนี่ยพระองค์ทรงมองว่า ควรที่จะย้ายราชธานีมาอยู่ที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาก็เพราะว่ากรุงธนบุรีเนี่ยนะครับ มีแม่น้ำผ่ากลางเป็นเมืองอกแตกซึ่งคำนี้ครูเคยอธิบายให้ฟังแล้วว่าเมืองอกแตกคือหมายความว่าไง คือเราลองจินตนาการถึงแผนที่กรุงธนบุรีนะครับหรือถ้านักเรียนมีอยู่ในมือเนี่ยนักเรียนสามารถเอามาเปิดดูได้นะครับ กรุงธนบุรีเนี่ย พระราชวังของกรุงธนบุรีเนี่ยนะครับ มีการสร้างณบริเวณทางด้านตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็อาศัยแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยผ่ากลาง แล้วนอกจากนั้นบริเวณพื้นที่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับก็ได้มีการขุดคูเมืองขึ้นมานะครับได้มีการขุดคูเมืองขึ้นมา เพราะฉะนั้นพื้นที่ของกรุงธนบุรีเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่กินเนื้อที่ทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ว่าจะเป็นด้านตะวันตกและด้านตะวันออกแต่ตัวของพระราชวังเองเนี่ยนะคะคืออยู่ทางด้านตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา คราวนี้ถามว่าการที่ อาณาจักรธนบุรีมีพระราชวังนะครับอยู่ทางด้านตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วราชธานีมีลักษณะเป็นเมืองอกแตกเนี่ยถามว่ามีข้อดีไหม ข้อดีคือแน่นอนครับมีตามที่เราเคยพูดกันไปแล้วนะครับเราเคยพูดกันไปแล้วเมื่อชั่วโมงที่เราเรียนในเรื่องของการสถาปนากรุงธนบุรี กรุงธนบุรีมีลักษณะเป็นเมืองอกแตก <coughs> ขอโทษครับ ข้อดีก็คือว่า เวลาข้าศึกบุกมาประชิดเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะ จอดเรือรบเอาไว้ในเมือง แล้วก็สามารถที่จะ หลบหนีได้ทันหรือสามารถที่จะขนย้ายเสบียงอาหารนะครับหรือยุทโธปกรณ์อะไรพวกนี้ได้ง่ายนี่คือข้อดี แต่การที่ มีแม่น้ำผ่ากลางมันก็มีข้อเสีย ข้อเสียก็คือว่า มันจะถ่ายเทกำลัง ในการทำศึกสงครามเนี่ยค่อนข้างยาก คือนักเรียนลองจินตนาการดูเนี่ยนะฮะว่าตัวของพระราชวังอยู่ทางตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วบางครั้งเนี่ยเหล่าบรรดาชาวบ้านประชาชนหรือผู้คน บางส่วนก็อยู่ทางด้านตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาคราวนี้เวลาเกิดศึกสงครามเกิดข้าศึกมาประชิดเนี่ยเวลาจะถ่ายเทกำลังมาปกป้องป้องกันพระนครมันค่อนข้างที่จะ เป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับเพราะว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันก็มีความกว้างพอสมควรแล้วก็มีความลึกพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะข้ามมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายประกอบกับกรุงธนบุรีเนี่ยอยู่ในบริเวณท้องคุ้งน้ำ นะครับมันก็เลยทำให้เกิดการน้ำกัดเซาะตลิ่งพังได้ง่าย นี่คือภาพรวมนะครับนี่คือภาพรวมว่าทำไมนะครับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ยจึงต้องมีการย้ายราชธานีให้มาอยู่ทางด้านตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา คราวนี้เดี๋ยวครูให้นักเรียนดูแผนที่ตัวนี้ นะฮะเดี๋ยวครูให้นักเรียนดูแผนที่ตัวนี้ ซึ่งแผนที่ตัวนี้เนี่ยนะครับนักเรียนเคยเห็นแล้วตอนที่ครูเอามาอธิบายในเรื่องของการสถาปนากรุงธนบุรีแต่เอาละครั้งนี้เรามาพูดถึงกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อสักครู่นะครับครูได้อธิบายในภาพรวมว่า กรุงธนบุรีมีลักษณะเป็นเมืองอกแตกเนี่ยนักเรียนดูเนี่ยนะฮะ นักเรียนจะเห็นว่าไอ้ขีดสีแดงตรงนี้ นี่คือแนว กำแพงพระนคร นะฮะนี่คือแนวกำแพงพระนคร หรือแนวตัวของราชธานีของกรุงธนบุรี ซึ่งเราจะเห็นว่าพื้นที่ของกรุงธนบุรีเนี่ยนะครับจะมีทั้งด้านตะวันตกและด้านตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา โดยตัวพระราชวังหลวงเนี่ยนะฮะจะอยู่บริเวณตรงนี้ นะตัวพระราชวังหลวงเนี่ยจะอยู่บริเวณตรงนี้แล้วก็มีวัดแจ้งกับวัดท้ายตลาดนะครับขนาบข้างอยู่ เพราะฉะนั้นเหตุผลเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือว่า กรุงธนบุรีมีลักษณะเป็นเมืองอกแตกก็เพราะว่ามีแม่น้ำผ่ากลางเห็นไหมฮะ มีแม่น้ำผ่ากลางเพราะฉะนั้น มันง่ายต่อข้าศึกนะที่ข้าศึกจะเดินทางมาโดยทางน้ำแล้วก็สามารถประชิดตัวพระนครได้ นี่คือข้อเสียของกรุงธนบุรีนะครับนี่คือข้อเสียของกรุงธนบุรี และอีกประการหนึ่งที่ครูได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็คือว่า กรุงธนบุรี มีลักษณะพื้นที่อยู่บริเวณท้องคุ้งน้ำ ท้องคุ้งน้ำคืออะไร นักเรียนดูจากแผนที่ตัวนี้เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่า ตัวพระราชวังเนี่ย จะอยู่ตรงนี้สีแดงที่ครูวงไว้ตรงนี้เนี่ยนะฮะก็คือจะเป็นตัวพระราชวังของกรุงธนบุรีนักเรียนจะเห็นว่าเวลาแม่น้ำ ไหลมาเนี่ย แล้วบริเวณพระราชวังเนี่ยอยู่บริเวณตรงตีโค้งของน้ำพอดีเนี่ยอันนี้คือพูดแบบง่ายๆเนี่ยนะก็คืออยู่ตรงช่วงโค้งน้ำพอดีเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดน้ำกัดเซาะเนี่ยสมมติน้ำไหลมา กระแสน้ำไหลมาเนี่ยนะฮะ เห็นไหม ซึ่งโดยธรรมชาติของน้ำเนี่ย เวลามันไหลมาแล้วมันอยู่ตรงท้องคุ้งน้ำแบบนี้เนี่ยน้ำมันจะกัดเซาะตลิ่ง นะฮะน้ำมันจะกัดเซาะตลิ่งซึ่งมันอาจจะทำให้ตลิ่งเนี่ยพังได้ง่ายแล้วมันก็จะกินพื้นที่เข้าไปเรื่อยๆอันนี้คือเป็นธรรมชาตินะครับนี่คือเป็นธรรมชาติเป็นลักษณะทางกายภาพเลยนะฮะซึ่งเป็นลักษณะทางกายภาพเลยที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ในกรณีแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้สมเด็จ เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ที่ภายหลังเป็นรัชกาลที่1ก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ยนะฮะทรงย้ายราชธานีให้มาอยู่ทางตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาแทนนั่นเองนะครับ คราวนี้ ประการต่อมาครับถ้าเรามองในภาพรวมนะครับประการต่อมาถ้าเรามองในภาพรวมก็คือว่า บริเวณพระราชวังเดิมคำว่าพระราชวังเดิมเนี่ยก็คือเป็นชื่อเรียกพระราชวังของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ บริเวณพระราชวังเดิมของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยมีขนาดที่คับแคบ เพราะอะไรเพราะมีวัดขนาบทั้งสองข้าง โดยวัดที่ขนาบพระราชวังของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยก็คือมีวัดแจ้งหรือว่าวัดอรุณราชวราราม อีกวัดหนึ่งก็คือวัดท้ายตลาดหรือว่าวัดโมลีโลกยาราม เพราะฉะนั้นการที่มีวัดขนาบอยู่สองข้างเนี่ยนะครับมันทำให้ ไม่สามารถที่จะขยายพระราชวังออกไปให้กว้างได้ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเห็นภาพนี้นะฮะทางด้านขวามือ ถ้านักเรียนเห็นภาพนี้เนี่ยนี่พระราชวังอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีวัดขนาบเนี่ยวัดแจ้งแล้วก็วัดโมลี หรือวัดท้ายตลาดเพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่าเมื่อพระราชวังของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยถูกประกบอยู่แบบนี้ มันไม่สามารถที่จะขยายพระราชวังออกไปกว้างกว่านี้ได้แล้วเนี่ยนะฮะเพราะว่ามันติดวัด นะฮะมันติดวัดแล้วถ้าจะให้ย้ายวัดไปตรงอื่นมันก็กระไรอยู่ มันก็คือถือว่านี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับนี่ก็คือเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ยเห็นสมควรนะครับในการที่จะย้ายราชธานีไปอยู่ทางตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา คราวนี้นะครับเมื่อพิจารณาจากเหตุผลต่อไปนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูว่าทำไม พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชหรือว่ารัชกาลที่1เนี่ยจึงทรงเลือกพื้นที่ทางตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา สิ่งที่ครูพูดมา 2-3 สไลด์ที่ผ่านมาเนี่ยนั่นคือเหตุผลที่เป็นข้อเสียของกรุงธนบุรี นะครับเป็นข้อเสียของกรุงธนบุรีว่าทำไมจึงไม่เอาที่เดิม เป็นราชธานีทำไมต้องย้ายแต่หลังจากนี้เดี๋ยวครูจะมาพูดถึงข้อดีนะครับของพื้นที่ทางด้านตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาว่ามีข้อดีอะไรที่ทำให้พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ยนะครับทรงเลือกบริเวณพื้นที่ตรงนี้ เหตุผลของการเลือกทำเลที่ตั้งทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเหตุผลที่1ก็เพราะว่า ทางฝั่งตะวันออกหรือว่าฝั่งกรุงเทพเนี่ยบางคนอาจจะเรียกว่าฝั่งกรุงเทพนะครับ ทางฝั่งกรุงเทพเนี่ย มีชัยภูมิที่เหมาะสมเพราะเป็นพื้นที่หัวแหลม เป็นพื้นที่หัวแหลมคือหมายความว่าถ้าหากว่าเรามาสร้างเมืองทางฟากนี้เพียงฟากเดียวเนี่ย เราก็จะสามารถอาศัยแม่น้ำเจ้าพระยา นะฮะเราก็อาศัยแม่น้ำเจ้าพระยาที่เป็นแม่น้ำสายใหญ่เนี่ยเป็นคูเมืองป้องกันข้าศึกทางด้านตะวันตกและด้านใต้ได้ นะครับ นี่คือข้อดีแล้วเราแค่ขุดคลอง ทางด้านเหนือและด้านตะวันออกเพิ่มเข้ามา มันก็จะทำให้กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยมีลักษณะเป็นเกาะ หรือที่เขาเรียกว่าเกาะรัตนโกสินทร์เพราะอะไรเนี่ยนะฮะมันก็สามารถทำให้เราป้องกันข้าศึกได้ นะครับทำให้เราเนี่ยป้องกันข้าศึกได้เดี๋ยวมาดูแผนที่กัน มีลักษณะชัยภูมิเป็นพื้นที่หัวแหลมยังไง ดูแผนที่นี้นะฮะ แผนที่นี้เราจะเห็นว่า เมื่อย้ายราชธานี มาอยู่ทางตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา นักเรียนอ่านแผนที่ให้ออกนะว่าตรงไหนคือแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ นักเรียนจะเห็นว่า บริเวณตรงนี้เนี่ยนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยา เห็นไหม กรุงรัตนโกสินทร์จะมีพื้นที่เป็นหัวแหลมเห็นไหมฮะ มีลักษณะพื้นที่เป็นหัวแหลม คราวนี้เนี่ยเมื่อสไลด์เมื่อสักครู่เขาบอกว่า ถ้าเราย้ายราชธานีมาอยู่ทางตะวันออกเนี่ยพื้นที่ตรงนี้คือตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วเนี่ยนะฮะ ถ้าเราย้ายพื้นที่มาอยู่ทางตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา เราจะอาศัยแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับเป็นคูเมือง ในด้านตะวันตกและด้านใต้ หมายความว่าไง นี่คือด้านตะวันตก เนี่ยคือด้านตะวันตกและนี่คือด้านใต้ ขอโทษครับนี่คือด้านใต้เห็นไหม เพราะฉะนั้นนั่นเท่ากับว่า ทางด้านตะวันตกและด้านใต้ เรามีแม่น้ำเจ้าพระยา นะเรามีแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นคูเมืองป้องกันข้าศึกเอาละข้าศึกมันจะเข้ามายากละนะฮะข้าศึกมันจะเข้ามาก็คือยากเพราะเรามีแม่น้ำสายใหญ่เลยนะครับเป็นคูเมืองป้องกันอยู่ แล้วเราก็แค่ขุดคูเมือง นะฮะเราก็แค่ขุดคูเมืองทางด้านเหนือและด้านตะวันออกเพิ่มขึ้นมา คือขุด ตรงนี้เนี่ยเห็นไหม นี่ เราแค่ขุดคูเมือง ขอโทษนะฮะครูโยงผิดเราแค่ขุดคูเมืองขึ้นมา นี่ เห็นไหม เราขุดคูเมืองเพิ่มขึ้นมา มันก็สามารถทำให้กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยมีลักษณะเป็นเกาะ คราวนี้ไอ้คูเมืองที่ขุดขึ้นมานักเรียนอย่าสับสนกับคูเมืองในสมัยกรุงธนบุรีนะนี่กรุงธนบุรีคูเมืองเดิมจะอยู่ตรงนี้ คูเมืองเดิมจะอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่ เรารื้อออก เรารื้อกำแพงอะไรออกแล้วก็ขยายเมืองออกไป มาขุดบริเวณตรงนี้แทนนะฮะมาขุด บริเวณตรงนี้แทนก็คือเท่ากับว่าขยายเมืองออกไปอีกนะฮะ แล้วก็สร้างพระราชวัง อยู่บริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่ก็คือ ลักษณะทางภูมิศาสตร์นะครับในเรื่องของการอาศัยแม่น้ำเป็นคูเมืองนี่คือเหตุผลในข้อแรกนะครับ เหตุผลข้อที่2เหตุผลในการย้ายราชธานีมาอยู่ทางด้านตะวันออกหรือด้านกรุงเทพมีข้อดียังไง ก็เพราะว่า ทางฝั่งตะวันออกนี้เนี่ยนะครับ พื้นที่นอกคูเมืองเดิมเนี่ยเป็นพื้นที่ลุ่ม ที่เกิดจากการตื้นเขินของทะเล เพราะฉะนั้นเวลาข้าศึกจะยกทัพมาทางด้านตะวันออกนี้เนี่ยก็เป็นไปได้ยากอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้น นักเรียนจะเห็นว่าทางด้านตะวันตกมีแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นคูเมือง นะฮะประกอบกับด้านใต้ด้วย ส่วนทางด้านตะวันออก นอกจากจะขุดคูเมืองเพิ่มขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วไอ้พื้นที่ทางด้านตะวันออกนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เกิดจากการตื้นเขินของทะเลซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มเพราะฉะนั้นเวลาข้าศึกจะบุกเข้ามามันก็เข้ามายากนะครับมันก็เข้ามายากเพราะฉะนั้นการป้องกันพระนคร ถ้าหากว่าพระนครมาอยู่ทางฝั่งกรุงเทพแล้วเนี่ยนะฮะ เราก็ป้องกันเพียงแค่ด้านแม่น้ำเจ้าพระยาเพียงด้านเดียวก็โอเคแล้ว นี่คือข้อดี พื้นที่นอกคูเมืองเดิมคือพื้นที่ตรงไหนคูเมืองเดิมคือตรงนี้ คำว่าคูเมืองเดิมเนี่ยหมายถึงคูเมืองเดิมในสมัยกรุงธนบุรีนะฮะ ในสมัยกรุงธนบุรีเพราะว่าคูเมืองของกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย ที่ขุดขึ้นมาใหม่เนี่ยคือตรงนี้ นะฮะนี่คือตรงนี้ เพราะฉะนั้น พื้นที่ด้านตะวันออกของคูเมืองเดิมเนี่ยนอกคูเมืองเดิมก็คือพื้นที่แถบตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะเป็นพื้นที่ลุ่มที่เกิดจากการตื้นเขินของทะเลเพราะฉะนั้นเวลาข้าศึกจะบุกมาทางนี้มันยากนะฮะมันเข้ามายากไม่สะดวกไม่เหมาะกับการทำศึกเลยเพราะฉะนั้นนี่คือข้อดีนะครับกับการที่กรุงรัตนโกสินทร์มาอยู่ทางตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา นอกจากนั้น นะครับนอกจากนั้นเหตุผลข้อที่3ครับ เหตุผลข้อที่ 3 ก็คือว่า ทางฝั่งตะวันออก ของแม่น้ำเจ้าพระยานี้เนี่ยนะครับ เป็นพื้นที่ใหม่ที่สันนิษฐานว่าชุมชนใหญ่ในขณะนั้นคงจะมีแต่ชาวจีน ที่เกาะกลุ่มกันอยู่ จึงสามารถขยายออกไปได้อย่างกว้างขวางและก็มันสามารถขยายเมืองออกไปได้เรื่อยๆ โอกาสในการขยายเมืองเนี่ยมันจะมีมากกว่าการที่เมืองเนี่ยตั้งอยู่บริเวณกรุงธนบุรีนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนครับ พื้นที่ด้านตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาคือพื้นที่ตรงนี้เนี่ย ซึ่งในอดีตนะฮะในอดีตในสมัยกรุงธนบุรีเนี่ย พื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่เคยเป็นสถานีการค้ากับชาวต่างประเทศ ในสมัยกรุงศรีอยุธยา แล้วในขณะก่อนที่จะย้ายมาบริเวณตรงนี้เนี่ยนะฮะ พื้นที่ตรงนี้เนี่ย เคยเป็นที่อยู่อาศัยของชาวจีน นะครับเป็นที่อยู่อาศัยของชาวจีนหรือเรียกว่าชุมชนชาวจีนเนี่ยนะฮะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ยได้มีการโปรดเกล้านะครับให้ชาวจีนเนี่ย ย้ายไปอยู่ที่สำเพ็ง ให้ชาวจีนนักเรียนน่าจะรู้จักชื่อสำเพ็งนะให้ชาวจีนเนี่ยย้ายไปอยู่ที่สำเพ็ง แล้วก็มีการชดเชยค่าเสียหายอะไรให้ตามความสมควรเนี่ยเราจะเห็นว่าปัจจุบันแถวเรนสำเพ็งแถวเจริญกรุงเยาวราชแถวนั้นก็มีชาวจีนเยอะเพราะอะไรเพราะเขาย้ายออกไปจากพื้นที่ในอดีตที่เขาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะก็โปรดให้ย้ายไปอยู่ที่สำเพ็งโดยมีการจ่ายค่าเสียหายอะไรให้กับชาวจีนพอสมควรนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับพระองค์ก็ได้มีการสร้างรั้วไม้แทนกำแพงขึ้นมาและก็สร้างพลับพลาไม้ขึ้นชั่วคราว นะฮะในบริเวณตรงนี้เนี่ยสร้างพลับพลาขึ้นชั่วคราว แล้วหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพระองค์ก็ได้มีการประกอบ พิธีปราบดาภิเษกขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีมีพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชอันนี้คือชื่อที่ถูกย่อแล้วนะที่ย่อแล้วแต่จริงๆเนี่ยชื่อจะยาวกว่านี้นะ จะยาวกว่านี้นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ได้มีการโปรดเกล้าให้สร้างพระราชวังใหม่ นะฮะได้มีการโปรดเกล้าให้สร้างพระราชวังใหม่แล้วก็มีการสถาปนาสมโภชราชธานีแห่งใหม่ขึ้นมาสมโภชพระนครขึ้นมาแล้วก็มีการประกอบพิธีปราบดาภิเษกขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับมีการประกอบพระราชพิธีปราบดาภิเษกขึ้นเป็นอีกครั้งหนึ่งและ นักเรียนทราบไหมครับ นักเรียนพอจะทราบไหมว่า หลังจากที่ได้มีการสร้างพระราชวังแห่งใหม่ขึ้นมาทางฝั่งกรุงเทพแล้วนะครับแล้วก็ มีการปราบดาภิเษก ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีแล้วนะครับแล้วก็จัดงานสมโภชพระนครขึ้นมาแล้วเนี่ย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ย ได้พระราชทานนามพระนครแห่งใหม่นี้ว่าอะไร พอทราบไหมฮะ จริงๆคำถามเนี่ยครูว่าอยากจะให้นักเรียนเป็นการบ้านแต่เอาละไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดมาเราค่อยมาว่ากันแต่ในคลิปนี้เนี่ยเอาเป็นว่าเรามาเรียนรู้กันพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับนักเรียนพอจะทราบไหมครับว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ยทรงพระราชทานนามพระนคร ใหม่แห่งนี้ว่าอะไร เอาละ เฉลยไปเลยนะหลายคนจำได้แหละหลายคนรู้นะครับ พระนครแห่งใหม่นี้นะครับ พระนครแห่งใหม่นี้ ทรงพระราชทานนามว่า กรุงเทพมหานครบวรรัตนโกสินทร์มหินทรายุธยามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักกทัตติยวิษณุกรัมประสิทธิ์ เห็นไหมยาวมากนะ นี่คือชื่อ นะครับนี่คือชื่อของกรุงรัตนโกสินทร์แบบเต็มๆนะฮะนี่คือชื่อของกรุงรัตนโกสินทร์แบบเต็มๆ แต่ก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนนะว่าชื่อของกรุงเทพเนี่ยมี2เวอร์ชันนะมี2เวอร์ชัน นี่คือเวอร์ชันแรกนะครับนี่คือเวอร์ชันแรกที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ยได้มีการพระราชทานนามเอาไว้ให้นะครับหลังจากที่ได้มีการสถาปนา ราชธานีแห่งใหม่นี้ขึ้นมานะครับ แต่ชื่อสั้นๆคนทั่วไปก็นิยมเรียกว่ากรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะฮะ ส่วนเวอร์ชั่นที่2เวอร์ชั่นที่2ที่ใช้กันมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่4เนี่ย ได้มีการเปลี่ยนนิดหน่อยนะฮะก็คือเปลี่ยนตรงนี้ครับ เปลี่ยนคำว่าบวร คำนี้นะ ในสมัยรัชกาลที่4เนี่ย มีการเปลี่ยนคำว่าบวรรัตนโกสินทร์เปลี่ยนคำว่าบวรเป็น อมรรัตนโกสินทร์แต่อมรเนี่ยเปลี่ยนในสมัยรัชกาลที่4นะครับเพราะดั้งเดิมในสมัยรัชกาลที่1เลยเนี่ย ท่านพระราชทานนามว่ากรุงเทพมหานครบวรรัตนโกสินทร์มหินทราจนจบเนี่ยนะฮะ พอมาในสมัยรัชกาลที่4ท่านเปลี่ยนคำว่าบวรรัตนโกสินทร์เป็นอมรรัตนโกสินทร์นะครับหลังจากนั้นก็คือเหมือนเดิมนอกนั้นก็คือยังคงเดิมนะครับ แล้วก็ เพิ่มเติมนิดนึงก็คือว่าใน พระราชวังเนี่ยนะฮะในพระราชวังก็มีการสร้างวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือว่าวัดพระแก้วนะฮะหรือว่าวัดพระแก้วเนี่ยขึ้นมาในพระบรมมหาราชวังอีกด้วยนะครับแล้วก็ได้มีการประดิษฐาน ได้มีการอัญเชิญพระแก้วมรกตนะครับมาประดิษฐานอยู่ที่วัดพระแก้วหรือวัดพระศรีรัตนศาสดารามนั่นเอง แล้วก็รัชกาลที่1เนี่ยนะฮะก็ได้มีการพระราชทานนามให้กับพระแก้วมรกตใหม่ว่าพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรนั่นเองนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับพระนามของเพื่อให้สอดคล้องกับนามของพระราชวังแห่งใหม่นั่นเองนะครับ เอาละฮะก็ถือว่า รายละเอียดนะฮะรายละเอียดที่ครูพูดมาในคาบนี้นะครับก็เล็กๆน้อยๆนะฮะเล็กๆน้อยๆพอสมควรแก่เวลานะครับประมาณครึ่งชั่วโมงที่ครูได้นั่งบรรยายเกี่ยวกับการตั้งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับซึ่งถ้าหากว่านักเรียนไม่เข้าใจประเด็นไหนสามารถหลังไมค์มาถามได้นะครับหรืออาจจะ รอถามหลังจากที่เราเจอกันนะครับในคาบเรียนเมื่อโรงเรียนได้เปิดมาตามปกตินะครับเดี๋ยววันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะนักเรียนก็เข้ามาศึกษาได้นะครับเข้ามาศึกษาได้เดี๋ยวครูจะอัปโหลดไฟล์สไลด์ตัวนี้ไว้ให้นักเรียนด้วยนะครับเผื่อนักเรียนจะเลคเชอร์นะฮะเลคเชอร์เอาไว้เวลาครูอธิบายเพิ่มเติมนะฮะก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ